สวัสดีครับผมนะฮะอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะ จะมาสอนโหลดเกมนะครับผมไม่เครียดทีเดียวเชียวนะฮะอัดไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะแต่ลืมเปิดไมค์เออไอสัตว์แค้นตัวเองนะครับ โอเคนะฮะวันนี้จะมาสอนโหลดเกม Neverending Nightmares นะ Nightmare นะครับผมนะเป็นเกมที่ไม่นานปีที่แล้วเองนะฮะเออเป็นเกมหลอนนะฮะหลอนต้องใช้เราเราลิงต้องใช้ลิงนะลิ้นหลอนนะครับผมนะ อืมนะ โอเค ผมขอมาบอกอะไรบางอย่างนะ มันคือการดีอย่างหนึ่งนะ เพราะคลิปแรกยังไม่ได้บอกเลยเนาะ นี่นะ สมมุตินะครับ พวกท่านนะฮะ คิดจะโหลดเกมใน utorrent ในแค่ torrent นะครับ สมมติผมโหลด จี ที เอ ไอ วี นะฮะ จี ที เอ ไอ วี นะครับ ปุ๊บนะฮะ เมื่อโหลดไปคลิกเกมนะฮะ สำหรับคนที่คิดว่าตัวเองโหลดผิดบางครั้งบางครั้งโหลดเป็นวิดีโอบ้าง โหลดเป็น crack บ้าง โหลดเป็นหนังโป๊ก็ยังมีนะครับ ก่อนอื่นก็ผมมองตรงนี้ฮะ อ่านให้ดีๆครับผมนะฮะ ไม่ใช่แค่มองนี้ต้องมองไฟล์เลยครับว่าขนาดไฟล์เท่าไหร่นะ จี ที เอ นะครับ ต้องสิบกิกขึ้นนะฮะ นะครับ อืม ประมาณนี้นะฮะ หลังจากนั้นนะมาดูตรงนี้ครับผม ว่าอันไหนเยอะสุดนะฮะ พยายามเลือกอันที่มีสีเขียวเยอะนะครับ คลิกตรงนี้นะ ปุ๊บแน่ นี่คือสีเขียวเยอะสุดคือหนึ่งนะครับ ต้องทำใจ นี่คือมีสีเขียวเยอะสุดนะครับสีแดงศูนย์นี่เป็นการที่ดีมาก ถ้าสีแดงศูนย์สีเขียวเยอะเช่น ร้อยสองร้อยนะสีแดงศูนย์นี่เขาโหลดเร็วมากนะครับ สีเขียวคือการโหลดอันนี้คือประมาณว่ามันน้ำหนักนะครับ ทุ่มให้โหลดให้ไม่ให้ให้เราถุยตกปักไปก่อน ให้เราโหลดไม่สำเร็จนะฮะโหลดช้าลงประมาณนี้นะครับ แล้วเข้าใจเขาช่างแม่งนะครับ โอเคนะฮะ เอ่อเปลี่ยนเรื่อง ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ คลิปนี้ดาวน์โหลด torrent นะฮะ ดาวน์โหลดตามภาษาพวกท่านนะครับดาวน์โหลดไปเลยครับ ผมโหลดเสร็จแล้ว เพราะว่าเอ่อ เรื่องเบอร์เสียงนะครับครั้งแรกเรื่องเบอร์เสียงนะครับ นี่ฮะมันก็จะได้เป็นไฟล์อย่าง นี้นะครับ double click เลยครับ สำหรับคนที่ขึ้นไม่ไม่ไม่ขึ้นอย่างนี้นะฮะ ขึ้นอีกแบบหนึ่งนะครับคลิกตรงนี้ครับ Open ครับผมโหลดแล้วนะครับโหลดแล้วนะฮะ โหลดโหลดเป็นก็ดูคลิปหลังๆคลิปก่อนๆที่สองโหลดมานะครับ โหลดมาจะได้ไฟล์นี้นะฮะลบไปเลย ไฟล์นี้นะครับคลิกขวาผม Extract here ครับ คลิกปุ๊บ รอจนเสร็จนะฮะมันจะได้ไฟล์ เอาชิบหายละ มันจะได้ไฟล์อย่างนี้นะครับชื่อเดียวกันเลยนะเดี๋ยวมันคลิกที่ไฟล์นี้ครับผม มันคลิกเข้าไปครับจะได้ตัวนี้นะครับนี้เลยนะครับ คือตัวเข้าเกมครับไม่ต้องติดตั้งครับตัวเข้าเกมคลิกเกมได้เลยครับผม ไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะครับก็จะทิ้งคอมเมนต์ไว้ครับผมมาตอบให้นะฮะไม่เข้าใจทิ้งคอมเมนต์ไว้เลยจะมาตอบให้นะครับ เอาเก่งมากง่ายๆครับคลิกตรงนี้นะฮะก่อนอื่นนะครับวิธีทำไงให้มันขึ้นที่หน้าเดสก์ท็อปนะฮะต้อง คลิกที่คลิกขวานะครับ เลือกไหนวะนี่ครับผมล็อกเดสก์ท็อปครับ ปุ๊บ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะฮะ โอเคนะครับเรียกเกมว่าคลิกขวานะฮะ run as run as admin นะครับแล้วมันคลิกก็ได้นะครับ อืมนะ จริงๆพูดยาวกว่านี้เยอะเลยแหละแต่มันไม่มีเสียงนะกำลังใจกูเลยหมด play นะครับ ตัวเดิมมาได้ นะครับ
Still sleeping?
ผมขอใช้ช่วงนี้ในการพูดเลยนะฮะว่าผมจะคลิปต่อไปนะครับผมอาจจะอัดเป็นภาคเสียงนะครับภาคภาคนรกอะครับผม
Just had a terrible night.
ไม่สิภาคนรกคือภาคธรรมดา ขัดกลัวภาคนรกนะครับนี่ทั่วไปใช่ไหมครับผมขอสคริปต์เลยผมขอแบบภาคสวรรค์ดีกว่าครับตั้งชื่อภาคสวรรค์นะเป็นคลิปโดต้านะครับ อืม คลิปโดต้าภาคสวรรค์นะครับ เออ ซึ่งผมจะพากคนเดียวแบบสดๆด้านสดเลยนะคนเดียวนะจะอัพโหลดเป็นอัพโหลดเป็นคลิปต่อไปของ channel เรานะครับ นะฮะ แต่ผมจะดูเสียงตอบรับนะครับตอบรับดีหรือไม่ดีนะฮะขอแค่มีคนดูเยอะกูก็ทำต่อได้นะครับ ห้องนอนใครเนี่ย ใครวะเนี่ยโอ้มึงเก่งถือกระโหลกนะมึงเก่งเหรอแค่มึงเก่งเหรอฮะต่อยหน้าแม่งโอเคนะครับคลิปนี้ไม่นานใช่ไหมครับ ที่จริงนะสิบสามนาทีครับผมผมบ่นไปสิบสามนาทีนะฮะ แต่ลืมเปิดเสียงก็ลืมเปิดไมค์ครับผม เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ สำหรับคนที่ฟังคลิปนี้ไม่รู้เรื่องครับทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ครับไม่เข้าใจอะไรถามผมจะตอบทุกคำถามของพวกท่านนะครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า See you again bye โอเคนะครับอยู่ในตัวเกมมานะครับหลังจากที่คลิก play มาอย่างคลิกเข้าเกมมาคลิกที่ play นะฮะมันจะมีตัว yes no นะครับผมนะผมเล่นไปนิดหนึ่งนะครับโอเคครับผม อย่าลืมครับผมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ครับผมนะฮะ อย่าลืมเลยนะครับ Facebook ผมก็อย่าลืมนะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างหมดนะครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบายครับผม อย่าลืมกด Subscriber ไลค์ก็แชร์